ชีวิตของคนเราทั้งหลายเป็นทุกข์ ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความเจ็บก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ และความปรารถนาก็เป็นทุกข์ ไม่มีสิ่งใดนั้นก็เป็นทุกข์ อะไรเป็นสาเหตุของความทุกข์เหล่านี้ ยิ่งปรารถนามาก ก็ยิ่งทุกข์มาก อยากพ้นทุกข์อย่างนั้นเหรอ ลองทำตามคำสอนของข้าผู้นี้สิ รับรองเลยว่า ฟิน และการที่เราจะพ้นจากทุกข์เหล่านี้ได้ต้องใช้แก้ว3ประการ ความเห็นชอบ ความรู้ชอบ ความประพฤติชอบ แต่ผู้ใดที่กล่าวคำสอนนี้กันนะ เขาคือใครกัน
พระมหาวีระสอนให้ไม่ต้องการสิ่งใด ความปรารถนานั้นจะทำให้เราเกิดความทุกข์ข้างใน
วีระ
สัมมายัคฆทัศนะ ความเห็นชอบเห็นถูก
ความรู้ชอบความรู้ธรรมให้รู้ว่าโลกแบ่งเป็นสามภาค นั่นคือโลกสูงกลางและต่ำ ทั้งยังมีนรกสวรรค์ อนุพจน์คือธรรมสำหรับผู้ครองเรือน จะบอกให้รู้มีห้าประการ
อหิงสาไม่เบียดเบียน และไม่ทำลายชีวิตเดี๋ยวจะบาป ส่วนสัตยะพูดความจริงไม่พูดเท็จ อสัตยะไม่ลักขโมย
ผมเยยาหรือก็คือ การไม่ทำพินัยกรรม อปิคลาหาคือความไม่โลภควรมีให้เท่าที่จำเป็น และนี่ก็คือหลักธรรมพื้นฐานหลักอนุพหาที่คนนับถือ วีระ วีระผู้ยิ่งใหญ่ วีระ
เห็นแล้วก็อยากกินมาม่าเลย ขนาดมันกินมันไม่เยอะเนี่ย กินนิดเดียว ไปแล้วไปสวรรค์แล้วเบอร์กู
โอเค ทำ
ว่า
มึงเท่าไหร่นะมึงอยากไปเท่าไหร่
อยากไปเยอะอะ
นี่ของกูนะฝากไว้ก่อนนะ
เออจำไว้
ต้องตีเหี้ยมาก